เจาะเขาจะมาเจาะหู
อะไรคะ
เจาะหูครั้งแรก
ครั้งแรก
คิดว่าจะเป็นยังไง
น่าจะร้องไห้ อันนี้มันยังไม่รู้ไงว่าเพิ่งเจาะ
สูบเจาะตรงไหนหู
ตรงนี้
กี่ข้าง
สองหูเลยสอง
สองข้างนะสองข้างจริงนะ ไม่ใช่ข้างเดียวนะ
ถ้าข้างดับไง เลือกใหม่ เอาวันนี้ได้ไหมอ่ะ
ชี ทำอะไรอ่ะ
แค่นี้ก็กลัวแล้ว ไม่กลัว
ลูกกลัวบอกเหมือนมดกัด ลูกกลัวบอก
กี่นิ้วอ่ะ
สองนิ้ว
สองสาม
เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากค่ะ เก่งมากลูกเก่งมาก
โอ้สวยเลยอะเฮ้ย
นิดนึงมันติดแล้วแม่ติดมากเลยลูก
ไม่เป็นดอกไม้เลย
มันมีความปวดนิดหน่อย
ปวดมันมีความปวด
เออปวดปวดนิดหน่อย
สองสามเจ็บพร้อมกันเลยเหรอจะไม่เจ็บ อืม ไม่เป็นไรค่ะลูก เสร็จแล้วอ่ะไม่ร้องไห้เลย
สวยไหม
หูแดงเลย
ชอบไหมหูแดงเลยเดี๋ยวก็หาย แป๊บหนึ่ง
มีความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ขออนุญาตนะคะลูกค้า
ขอบคุณค่ะพี่จ๋า
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่จ๋า
เจ็บไหมไปโชว์หูก่อน อืม
เสร็จแล้ว